สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะแนะนำวิธีการทำขนมบ้าบิ่นมันม่วงค่ะ วิธีการทำง่ายๆค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ จะใช้มันม่วงนึ่ง มะพร้าวอ่อน แป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว และก็เกลือค่ะ มันม่วงที่นึ่งสุกแล้วนะคะ พักให้เย็นแล้วก็นำมาขยำให้ละเอียดด้วยมือแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีใช้ช้อนหรือว่าช้อนส้อมกดลงไปตอนที่มันม่วงร้อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อได้มันม่วงที่ละเอียดแล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็เกลือลงไปขยำหรือว่านวดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่อนข้างจะเหลวนะคะ ละลายง่าย เติมน้ำกะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลายได้ง่ายขึ้น นวดแป้งไปก็ค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ใช้เวลานวดนิดนึงค่ะ เพื่อจะให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากัน นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ก็คลุกเคล้าตัวแป้งนะคะ ให้เข้ากับเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ใช้มือขยำแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากับเนื้อมะพร้าว จากนั้นก็จะพักแป้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ ใช้มือแตะกระทะดูค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วก็ตักแป้งใส่ลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงขนมจะไหม้ซะก่อนก่อนที่จะสุกค่ะ เพราะว่าขนมก็จะมีความหนาอยู่พอสมควร ได้เวลากลับด้านแล้วค่ะ สังเกตแป้งจะเริ่มแห้งนะคะ หรือว่าแซะแซะลองแซะแซะดูก็ได้ค่ะ กลับไปกลับมาจนกว่าขนมบ้าบิ่นจะสุกทั่วนะคะ ถึงตอนนี้ต้องพลิกให้ถี่ขึ้นนะคะ แช่ไว้นานเดี๋ยวจะไหม้ ขนมบ้าบิ่นมันม่วงพร้อมชิมแล้วค่ะ เนื้อมันม่วงนิ่มๆ หอมเนื้อมันม่วงแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ทานตอนขนมเย็นแล้วก็อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ